ก็กินนะกินง่ายกินเก่งอยู่นะ
พี่เป๊กทำไมทั้งโลกเหมือนมีเขาอยู่สองคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เนี้ยเขากินแล้วก็เขาก็ตุ๋ยใช่ไหมเบคเขาตุ๋ยแล้วเขาก็จิ้มอย่างนี้ นี่ก็นึกว่าเฮ้ยทำไมเขาขอหอมกันตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
หอมเบาๆ
จะจุ๊บเลยเหรอจะมุมุเลยเหรอ
น้องว่าใครจุ๊บเหรอ
ไม่ใช่จะให้ดูว่า มีเต็มแก้มน่ะ
ไหนต้องขอดูขอดูอีกทีได้ไหมล่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะ
อ๋อแก้มตุย
กินให้กำลังใจยังไงบ้างตอนที่จะไปคาน
คุยกันในไลน์
อืม
ว่าแบบว่าเออสู้ๆนะ jet lag หรือเปล่ากินข้าวเยอะๆพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ basically ประมาณนั้น
ไม่ basic นะ
นี่เบส basically หรอ
กับเพื่อนพี่ก็ไม่พิมพ์อะไรแบบนี้นะกินข้าวย่างแกนู่นนี่นั่นดูแลตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่นะถ้าเป็นเพื่อนเราก็เอ้ย แล้วแต่เลย
เอา
หรอ
ใช่
อ้าวแล้วกับแฟนพี่พี่พิมพ์ไงอะกับแฟนมา
อย่างนี้เลย
รออย่างนี้เลยเหรอ
กินข้าวยั
ไอ้นั่นน่ะ
ง นี่อยากขับรถดีๆนะดูแลตัวเองด้วยนะ
เออ แกกินขนมจีบไปสองอันแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่นะคะเอาไม้มาหน่อยนะ
เอ้ยทำอะไรทำอะไรเอาไม้ทำอะไรเอาไม้ทำอะไร
อย่างเงี้ยมัน
แกต้องแทงเลยเหรอวะ